I'm gonna tear you a new
และในภารกิจต่อไปให้เราเดินทางมาที่อพาร์ตเมนต์สุดหรูริมชายหาดของ Lance Vance นะครับนี่พอมาถึง แล้ว Lance Vance เปลี่ยน
Hey, Vic.
skin ใหม่วะทุกคน
Like the new thread?
<laughs> เปลี่ยนชุดใหม่เป็นสีฟ้า
Terrifying.
เลยนะครับจำไม่ได้กูนึกว่าคนละคนกันนะครับนี่เลย
I need to use the phone. Yeah.
และนี้ครับทางวิกเตอร์ครับก็โทร
Thanks for the coke, Martinez. <laughs> Now you know how it feels to get fucked.
ไปเยาะเย้ยจ่ามาติเนสนะครับว่ากูได้ของมึงมาหมดแล้วว่าจ่า
Oh, you fucked us
งานเข้า จริงๆเลยแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะที่เอา
That coke you ripped off belonged to the Mendez brothers.
ของมาให้กู ขโมยเนี่ย
I was just a shepherd.
แต่จ่า มาติเนสครับ
Now, we're all on their shit list, and the only way off is in a fucking bag.
หัวเราะ กลับมานะ ครับบอกว่าของทั้งหมดที่มึง ได้ไปน่ะเ ป็นของลูกพี่ลูกน้อง กูเองมันโหดมากเลยนะ
I'm turning states.
มันชื่อเมนเดสไอ้หมอนี่มันจะฆ่าเรียบทุกคนเลย
I'm gonna ruin you, your brother, Mendez, everyone.
พร้อมกับกูด้วยกูก็หาวิธีหนีมันอยู่ตอนนี้อืมแล้วเราก็หันมาด่า
Happy holidays. Lance, you useless, degenerate asshole!
Lance Vance นะครับว่าโอ้ย ข้อมูลทั้งหมดที่มึง
We don't have to worry about a thing.
ได้มานี่ มันเฮงซวยสุดๆเลยเว้ย
Once we sell the coke, we can pay off the feds and handle anything the Mendez brothers throw at us.
นี่แต่แลน แวนบอกว่าไม่ต้อง กังวล เราจะไป เจอผู้ ซื้อ ก็คือเราต้องเอาของไปขายก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ส่วน Lance Vance บอกว่าผมมีผู้ซื้อ
Listen, I got a buyer. Let's go see him.
ครับ ใจเย็นเราต้องเอาเงินก่อนก่อนที่จะตายอะไรเงี้ย <laughs> และนี่ครับเราก็ต้องเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อที่จะไปเจรจาเพื่อที่จะขายแป้งนั่นแหละนะครับนี่แป้งหรือโค้กเนาะอืม ทีนี้
Hey, Spitz!
พอเรามาที่ห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับแลนแวน
Looking for inspiration?
ก็จะมาขายของนั่นแหละนะแต่ดู
I got all you need.
เหมือนว่าไอ้คู่ค้าหรือว่าคนที่จะซื้อนะครับ
All I need, huh? Stuntman's what I need. We've got to wrap this scene before the mall opens.
มันเ ป็นคนทำหนัง
Vic can handle your stunts.
ด้วยนะครับทุกคนนะอืม <laughs> มันคือ
Meanwhile,
ผู้กำกับอะไรทรง
you and I can talk snow weasel.
นั้นแหละนะแล้วมันก็ขาดสตันท์แมนอยู่นะครับ Lance Vance ก็เสนอเราให้ไปแสดงแทนซะงั้นเชียวครับแม่พี่ผมแสดงได้ครับนี่เขาที่ตีบทแตกเลยทีเดียวเชียวแล้วเราก็ต้องมาแสดงหนังซอมบี้ซะงั้นเชียวครับทุกคนนะนี่เลย <laughs> แล้วก็ต้องมายิงซอมบี้ในห้างสรรพสินค้านะครับนี่ก็คือในเกม GTA ไม่มีซอมบี้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือการถ่ายหนังครับทุกคนนะแต่เหมือนจะยิงจริงด้วยนะอะไรวะ <laughs> แต่ฉากที่ได้มาครับเหมือนจะยังไม่พอนะอืมก็อยากได้อีกฉากหนึ่งครับเราก็โอเคได้ได้อาจจัดไปเพื่อเงินเว้ยและนี่ครับภารกิจต่อไปก็คือเป็นฉากที่เราจะต้องปกป้องเอ่อเขาเรียกว่านะ ปกป้องประตูครับหรือว่าปกป้องร้านค้านะครับจากพวกซอมบี้ นะครับห้ามให้มัน
I am my brother's keeper.
เข้าไปในร้านค้าได้นะครับนี่ หลังจากที่ถ่ายเสร็จครับนี่ขอบคุณคุณมากเลยนะคุณพี่
We got the deal. We're made for life.
ชายนายนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวนะถ่ายหนังได้สุดจัดเลยทีเดียวและตอนนี้ก็ข่าวดีด้วยเพราะว่าผู้รับซื้อนะรับซื้อยาตกลงด้วยนะอืมตอนนี้พาผมไปส่งบ้านได้เลยพี่ชายโอเคแล้วก็พามันมาส่งที่บ้านแบบชิวๆนะครับนี่ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวยครับและที่บ้านนะครับแลนแวนก็อยู่กับแม่นะครับนี่เลยแล้วก็ตะโกนบอกแม่นะครับว่าแม่พวกเรารวยแล้วของทั้งหมดนี้เราขายได้แล้วแต่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับดูเหมือนว่าเราทักแม่แต่แม่ไม่ตอบกลับนะครับอืม
Let's go pick up the yayo.
เหมือนเธอจะอยู่ในห้องนะ Lance Vance ก็เดินเข้าไปดูนะครับ โอ้ shit แล้ว อะไรหายไปงั้นเหรออะไรแปลกๆก็ทุกคนหายหายเนี่ย ก็แม่ของเราหายไป พร้อมกับแป้งพวกนั้นทั้งหมดเลย อ้าวชิบหายแล้วแม่มึงทำอะไรวะ Lance Vance ก็แม่มึงเหมือนกันนะวิกเตอร์ เอางานเข้าแล้วยายนั่นยายตัวแสบ โอ้โหด่าแม่ตัวเองด้วยครับจังหวะนี้นะครับ เราจะทำยังไงดี เฮ้ยวิกใจเย็นหน่อยสิ คิดคิดก่อนช่วยกันคิด นี่วิกก็บอกว่า มึงจะเอายังไงดีทำยังไงดีล่ะ หรือมึงจะเอาอาหารหมาไปหลอกพวกมัน แล้วมันก็อาจจะเข้าใจ ถ้าเรื่องนี้ผ่านไปได้ กูจะฆ่ามึงคนแรกเลย asshole นี่ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โธ่ ช่วยกันคิดสิลูกพี่วิกเตอร์ใจเย็น และอย่าลืมกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ด้วยครับทุกคนนะ เพราะว่าเราได้ชุดสูทตัวใหม่มาครับโคตรเท่นะครับ และที่สำคัญนะ มีอพาร์ตเมนต์ที่มีวิวข้างหลังด้วยครับ สวยเหมือนกันเนาะ และทีนี้ครับให้เรามาทำงานกับเรนนี่จังนะครับ เธอคนนี้เป็นผู้หญิงครับ แต่ตอนนี้เธอแปลงเพศเป็นผู้ชายถึงสองครั้งแล้วครับทุกคนนะตอนนี้นะตกลงนี่มึงยังไงเนี่ย และเธอก็อยู่กับแฟรงกี้นะครับ เหมือนจะเป็นผู้จัดการของเธอเนาะ และเธอตอนนี้ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ
Future and
<laughs> แต่เธอที่จริงนะ
past.
เธอเป็นดีเจนะครับทุกคนนะ
Man and woman.
แต่ดูเหมือนว่าเธอจะอยากให้เรามาถ่ายหนังนะครับอ่ะมาคุยกับเธอหน่อยแล้วกัน
Frankie, who is this
นะ
gorgeous man? I don't know.
แฟรงกี้ผู้ชายคน นี้คือใครเนี่ยหล่อจุงเบยนะเนี่ยอืมเขาคือใครเนี่ยฉันกำลังมอง
Who are you? I'm looking for someone called Rennie. Ta-da!
หาใครสักคนนะอืม
Uh, yeah. Spitz said you might want something. Something?
นี่มาหาใครสักคนคุณต้องการอะไรเหรอครับ
Ah, cocaine!
ก็บางอย่างนะสิ
Darling, I want cocaine. Mommy wants some snort and she wants it now.
ก็บางอย่างนะ
You must be the cocaine man.
ที่รักฉันต้องการ เอ่อไอ้
Frankie, the cocaine man is here.
แป้งอ่ะมาสูดหน่อยให้ น้ำมูกมันไหลอะไรเงี้ย
You think you can say it any louder?
อืมแฟรงกี้ฉันชอบผู้ชาย
I don't think they heard you in Cuba.
ที่มี
Oh, you fucking square. It's only a bit of snow.
แป้งอยู่ ในตัวเนี่ย
It's nineteen eighty-four, darling.
พูดถึงไอ้แป้งไอ้โค้กอะไรพวกนั้นแหละทุกคนเอ๋ย นี่มันเจ๋งดีมากเลยนะ
Whatever you say, mister.
ในปีนี้น่ะทุกคนยังหลงไหลในความรักอยู่งั้นเหรอเนี่ยคุณพูดอะไรครับ
Uh, lady. Uh... Oh, darling, I'm a little bit of everything.
ผมไม่รู้เรื่องเลยเออใช่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะอืม
I'm universal.
เออ ฉันเป็นส่วนเล็กน้อย
Reni Wassulmaier.
ในสวรรค์แห่งนี้
But you, you're unique.
<laughs> แต่คุณคือนางฟ้า
Can I film you undressing?
คุณคือผู้วิเศษ ฉันอยากจะถ่ายวิดีโอของคุณถ้าคุณถอดเสื้อผ้าให้ฉันหน่อยได้ไหม
Not now, darling. I'm schlerping. I'm
ไม่มีปัญหาเอาเดี๋ยว
dreaming. Rennie. The chateau on the Loire.
มึงปรึกษากูหรือยังเนี่ ย <laughs> แล้วฉันก็มีความฝันนะตอนนี้นะฉันพร้อม
But Rennie... Two lovers entwined.
ที่จะ
Rennie, the stunt guy just quit.
รัก และผูกพัน
He said he didn't like you touching his ass.
กับทุกคนเลยทีเดียวเชียวนี่แล้วก็อยากจะ
And what?
ให้คุณเป็นสตันท์แมนให้กับฉันหน่อย
Oh, that was just fun. This is
อืม
passion.
มันน่าจะสนุกดี
Darling, please,
และ คุณน่าจะหลงไหลกับ
save me. Then save me.
ฉันได้โปรด
Wait, wait.
โปรด มาถ่ายหนังกับฉันเถอะได้โปรดช่วยฉันด้วยอ่ะ
What do you mean? Just a driver.
อยู่ดีก็มาขอร้อง
Okay, fine. Just get Hey, whoa.
เราซะงั้นเชียวคุณแค่เป็นคนขับเท่านั้นเองฉัน
So you don't need any product?
ต้องการให้คุณขับรถไปแล้วก็ใช้ชีวิตดีๆนะเหมือนกับการ
I need metaphor for the calamities of life, darling. Drive well, and I'll find you more buyers than you can use, with more users than you could buy.
ขับรถนะ ถ้าคุณทำได้ เนี่ย พวก เขาอาจจะชอบหนังของฉันก็ได้นะ จำไว้นะ
Remember, Angel, this commercial needs action, action, action.
ฉันจะอยู่บน ฟ้า ถ่ายหนังแอคชั่น และนี่ก็คือหนังแอคชั่นที่เอาไปทำโฆษณา โอเคแอคชั่นอ้าวซะงั้นเดียวมึงถามกูหรือยังวะเนี่ย
Okay, action!
<laughs> ทีนี้ก็จะกลายเป็นภารกิจขับรถเป็นสตันท์แมนนะครับ เหมือนจะเป็นสตันท์แมนมาสองภารกิจรัวๆเลยเนาะ แล้วก็ขับรถตามเส้นทางปกติครับทุกคนนะ มันจะมีรถคันสีแดงๆครับ ขับมาชนเราแล้วก็ระเบิดนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทำโฆษณานี้นะครับ นี่ไม่ใช่หนังเนาะ เป็นหนังโฆษณาแหละนะ อืม ตกลงหนังหรือโฆษณาวะ อันเดียวกันแหละทุกคนเอ้ย นี่เลยก็ขับไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอฉากเดอะฟาสตัวนี้ครับ นี่สุดยอดไปเลยสวยจัง และในภารกิจต่อไปครับ เราก็มาหา Lance Vance ครับ ดูเหมือนว่า Lance Vance กำลังกลุ้มอยู่นะครับ
What are you doing here, man?
เนื่องจาก ตอนนี้ครับ
You should be out there building our empire.
ธุรกิจของ เรานะ
What empire?
ค่อน ข้างที่จะใหญ่โตแล้วก็มีหลายที่มากเลย
I own a few businesses. Now it's an empire?
ครับแต่ที่น่ากังวลไปมากกว่านั้นนะครับ
And what do you mean, our empire? Call it what you want, but when the Mendez brothers finally work out that we ripped them off, you're gonna need all the cash you can get.
ก็คือตอนนี้ พวกของแมน เดสนะครับ หรือว่าแมนเดสคาเทลนะครับ รู้แล้วนะ ครับว่าตอนนี้นะ
What?
เราเป็น คนขโมยของมาครับ
And you're just gonna sit here? Hey, man, it's your empire.
นี่ทีนี้ครับดูเหมือนว่าพวกนั้นนะ มันจะต้องบุกมาโจมตีธุรกิจของพวกเราแน่เลยพี่นี่ แล้วทีนี้ครับเราต้องจำเป็นจะต้องไปขยายธุรกิจก่อนนะครับ ก่อนที่ภารกิจจะเริ่มต่อนะ ก็คือเราต้องไปขโมยธุรกิจหรือว่าไปสร้างธุรกิจนะครับ ที่มันเป็นรูปตึกนะทุกคนนะ ไปถล่มพวกนั้นแหละให้ได้ห้าแห่งนะครับ แล้วก็กลับไปหา Lance Vance นะครับ แต่ถ้าว่าถ้ามันมีสัญลักษณ์เหมือนมันมี เอ่อ เขาเรียกว่านะ เป็นวงเล็บวงเล็บเนี่ยทุกคนขึ้นมาในแมปนะ เราต้องไปจุดนั้นนะครับ สักหนึ่งที่นะ แล้วก็ไปแก้ไขธุรกิจนะ อืม ให้มันกลายเป็นพวกอาบอบนวด หรือว่าพวกเงินกู้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาหา Lance Vance นะครับ ภารกิจนี้ถึงจะไปต่อได้นะครับ อ่า เหมือนจะหาทางออกอยู่นะครับ
Lance,
ว่าจะเอายังไงดีวะเนี่ย
what the fuck is wrong now?
อืม เหมือนแกมีอะไรผิดปกตินะ
Nothing. Nothing at all.
ไม่ ไม่เลย
We're fine.
เราสบาย
Really?
ดี
Because I tell you something, we don't look fine.
อืมแล้วยัง ไงล่ะดูท่าไม่ดีเลยนะมึงตอนนี้น่ะ
Well, let me tell you something. We are.
อืม
Well, we look like a moron who just realized we just screwed up his entire family.
ดูเหมือน ว่า ไอ้ โง่พวกนั้นน่ะ จะรู้แล้ว สินะว่าเรา เอาของพวกมันไปเนี่ยใช่ครอบครัวเรา
Well, speak for your damn self. It's just business, baby.
แย่แน่
I think I sorted out everything.
ก็พูดแบบนี้แหละ และธุรกิจที่รักของ เราก็แย่ด้วยนะเจ๋งมากเลย
I am cool, man. I am relaxed as hell.
ไหมล่ะพี่ชาย
Yeah. What are you talking about?
ก็ นั่งผ่อนคลายไว้
The Mendez brothers,
อืมใช่ แล้ว
they don't want us dead anymore.
แล้วมันหมายความว่ายังไงล่ะ
No?
ใช่ก็พวกพี่น้อง
No.
เมนเดสน่ะ
They might want to hurt us a bit,
มันคงไม่อยากจะให้เราตาย
but kill us?
แต่เหมือนมันจะมา
No.
กลั่นแกล้งธุรกิจเรา
Okay, so a pair of homicidal lunatics really want to hurt me a bit, and I'm actually pleased about it.
ก็เหมือนตายทั้ง เป็นนั่นแหละอืม นี่ดูเหมือนว่าพี่ น้องครับเถียงกันอีก
What have you gotten us into, you dumb shit?
แล้ววันนี้โอ้โห <laughs> แกจะทำบ้าอะไรเหรอเพื่อน
Bro, be cool. No problem.
ไม่ เราเน่ะมันเจ๋งอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา อืม
Lance.
อันนี้เหมือนบทละครลิเกเลยครับ
Yeah,
ใช่แล้วใช่
it's the Don.
รุ่งสางนะเพื่อน ตอนเช้าเลย
What?
แล้วอะไรล่ะ
You shitting me, right?
แกทำให้ฉันอารมณ์เสียนะ คุยกับใครวะ
Damn.
บ้าเอ้ย
What?
What
<laughs> There might be a
เอออาจจะมีปัญหานี่หน่อยนะอ้าว
little problem. Stop yelling at me!
เมื่อกี้มึงบอกว่าไม่มี ปัญหาไม่ใช่เหรอ
It's not my fault! Yes, it is!
หยุดตะโกน ใส่กูได้แล้ว
If you hadn't stolen the Mendez's coke, they wouldn't be attacking all of my businesses.
ไม่ใช่จะให้กูรับผิดชอบอยู่ คนเดียว
I'm sick and tired of you blaming me for everything.
ฉันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะต้องไป ขโมยของมาน่ะ
Now I'm gonna save your empire.
และของนั่นก็ เป็นของไอ้เมนเดสด้วย
You do what you want.
อาณาจักรของพวกเราแย่แล้ว แกต้องตามฉันมาเพื่อไปแก้ไขสิ่งนั้นอืม
Gringo, I got shit to do today.
โอเคครับทุกคน ทีนี้เราก็ต้องเดินทางไปพร้อมกับ Lance Vance นะครับ ตามหลังไปเนาะแล้วก็ไปจัดการพวกลูกน้องเมนเดสนะครับ ที่มาป่วนธุรกิจของเราเองครับนี่มันส่งลูกน้องมานะ แต่ไม่ได้ส่งมาฆ่าเราครับซะงั้นเชียวนะครับ นี่อ่ะเรียบร้อยครับ นี่จัดให้หมดเลยทีเดียวเชียวครับแล้วก็มาดีใจกับ
We won! Yeah?
แลนแวนครับแต่แลนแวนบอกว่าเฮ้ย
Well, I wouldn't go that far, bro.
ใจเย็น bro
What do you mean? We might have won the day here,
เพราะว่าพวกมันอาจจะไปโจมตีธุรกิจอื่นของ
but we probably got our asses whipped elsewhere.
เราก็ได้นะเดี๋ยวฉันจะติดต่อไปถ้าเกิดเรื่องขอโทษด้วย
Sorry, man. You're on my death list.
ล่ะ และตอนนี้เราจะได้เจอกับเจ้าเมนเดสแล้วนะครับดูเหมือนว่าเราจะต้องมาเจรจากับมันนะครับ เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างนะไม่อย่างนั้นมันจะถล่มพวกธุรกิจเราเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับแหมมึงไม่ฆ่ากูใช่ไหมงั้นกูมาหามึงก่อนละกันนะมาเจรจากันเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย และเมนเดสก็ปรากฏตัวครับเสื้อ
Ah, siblings, just like me and Diego.
ขาวเนี่ย นะ ดูเหมือนว่าแกก็หน้าตาคล้ายๆกับพี่น้องของฉันนะเดียโก้ที่
How apt. Listen, Mendez, we don't want no crap.
เดินตามหลังมันเนี่ย คุณผมไม่ต้องการจะเป็นพี่น้องกับคุณนะอืมก็โดนตืบก็ให้นะครับ
Hey, listen, Vance brothers, you want me to kill you now?
แม่ พวกมึงนี่ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงเลยทีเดียว
No problem.
เชียวนะกู
Or we can work together.
ไม่ฆ่ามึงก็ดีอยู่แล้ว เนี่ย
Your call.
แต่ฉันอยากจะ ให้พวกแกมา
The hell kind of choice is that?
ทำงานกับพวก ฉันนะเฮ้าสังงันเชียว
All right.
แหมรอดตายแล้วก็จะได้ทำงานด้วยนะครับเฮ้เดียโก้
Good. Diego? Sí, ya.
นี่ไอ้นี่ชื่อเดียโก้ครับไอ้เสื้อม่วงนี่
So, Victor, Lance,
น่าจะมี quest กับมันนะรอ
who has been ripping us off?
ติดตามได้เลยครับนี่มัน ก็เสนอนะครับทางเลือกก็คือเราจะมาเป็นพี่น้องสี่คน
All of us, because now we are partners. A team, as it were.
นี่และ เราจะมาทำงานร่วมกัน
Four brothers. Yeah. It was Martinez.
ฮะ จริงเหรอครับที่คุณเรียกผมมานี่ก็คือเรื่องนั้นสินะใช่
Really? Okay. Prove it.
ฉันจะ พิสูจน์พวกแก
I mean, prove it now.
ก่อนก่อนที่จะรับเข้าตี้
How the hell are we gonna prove Martinez is behind them losing their shipment?
และทีนี้ ครับสองพี่น้องก็รู้สึกสงสัยนะครับว่าจ่ามาร์ติเนสนี่
Look, Martinez is turning states.
อาจจะมีส่วนร่วมกับพวกตำรวจนะครับหรือว่า
All we need to do is get some photos of him with the feds.
จ่ามาร์ติเนสนี่
We could even make out like he was an undercover cop, like Forbes.
อาจ จะเป็นตำรวจ นอกเครื่องแบบเหมือนกับไอ้ไบอันฟอบก็ได้นะครับสิ่งที่เราจะต้อง
That's it.
พิสูจน์นะครับก็คือ
Man, I am a genius.
อาจจะต้องไปถ่ายรูปพวกมันมานะ
Take some photos of Martinez talking to the feds.
ครับก็คือไปถ่ายรูปจ่ามาร์ติเนสที่
Then get Forbes' I D from my place
กำลัง คุยกับตำรวจให้ได้นะครับและ
and meet me at the Printworks.
นอกจากนี้ครับเราต้องเดินทางไปเอาบัตรประจำตัวของไอ้ไบอันฟอบด้วยนะ
The Printworks? Trust me.
ครับนี่
See you there, brother.
แดนแมนบอกว่าโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ปลายทางนะอืมก็คือไปเจอกันที่ไอ้จุดนัดพบรับบัตรปริญญาไม่ใช่ดิบัตรไอ้ของไบอันฟอบมันแหละนะครับนี่แต่ก็หน้านั้นครับเราก็มาถ่ายรูปกันก่อนนะครับนี่เลยแล้วเราก็ต้องมาแอบถ่ายจ่ามาร์ติเนสที่อยู่กับตำรวจนะครับเพื่อพิสูจน์นะว่าจ่ามาร์ติเนสนี้เป็นหนอนอะไรงี้เนาะอืม
Come on, man.
นี่
This town ain't safe for me anymore.
ไม่เอานะเพื่อน ตอน นี้คุณปลอดภัยแล้ว
Calm down, sir.
จ่า
You're in the witness protection program now.
จ่าอยู่ในโปรแกรม คุ้มครองพยาน นะพวกเราจะดูแลทุกอย่างคุณเองอ้าวสังงั้นเชียวครับจริงด้วยว่าจังหวะนี้ได้ยินเต็มสองหูเลยนะ
We'll take care of everything.
และทีนี้ครับเราต้องถ่ายจ่ามาร์ติเนสครับที่กำลังอยู่กับเจ้าหน้าที่ปปสหรือว่าสายลับปปสนั่นเองครับนี่โอ้โหสายลับตำรวจเอ้ยแต่ถ้าว่าทุกคน <laughs> ดูเหมือนว่าถ่ายรูป แล้วไม่ติดจ่ามาร์ติเนสเลย
I better get the boat you promised.
ว่ะทุกคนกดถ่ายไปทีแรกครับนี่เราต้องถ่าย
We're going to pick it up right now. Okay.
แบบ
So your new name
ซูมเข้าไปครับนี่และไอ้ตำรวจครับเปลี่ยนชื่อจ่ามาร์ติ
is Sven Johansson. Huh?
Sven,
เนสด้วยนะครับ ชื่อว่าสเวนนะครับนี่คุณมีชื่อ
do you think I passed for Swedish, asshole?
codename ใหม่แล้วนะ
Wait a minute. Are you gonna send me somewhere cold?
โอ้โหอย่างกับชาย ชุดดำก็จังหวะนี้นะอ่ะเราถ่ายรอบสองครับก็ถ่ายได้ดีแล้วอ่ะแล้วก็ตามไปครับนี่แล้วก็จะถ่ายอีกรูปหนึ่งครับนี่มาในจุดในตำนานครับตรงนี้นะ <laughs> อ่ะ
Hey,
จ่ามาร์ติเนสอยู่บนเรือยอชต์ว่ะ
some idiot is taking photos of me. What kind of security is this?
เฮ้ย งานเข้าแล้วเหมือนมีไอ้
He should have a gun.
โง่คนหนึ่งถ่ายรูปพวกเรา
Get me the hell out of here. You guys suck.
ไปยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
I mean, seriously suck.
ใครก็เห็นมึงสิวะมันบอกว่าห่วยแตกชิบหายเลยเว้ยและนี่ครับตำรวจปปสครับอะไรต่างๆครับมาหมดเลยครับอยู่ดีก็ติดสีดาวครับเนื่องจากเอ่อไอ้จ่ามาร์ติเนสครับมันอยู่ในโปรแกรมคุ้มครองพยานของตำรวจเนาะอืมเราก็ต้อง
Photos,
หนีออกมาครับโอเค
Forbes' I D, cool. I put them together with these phony I D papers my man just forged.
เราถ่ายได้แล้วและเรา ก็ได้ไอ ดีของไอ้แบรนด์ฟอร์ดมาแล้วเราจะ ปลอมแปลงเอกสารของมัน
So, instead of D E A Agent Forbes, we got Agent Jerry Martinez.
นี่และเรา จะ เปลี่ยนเป็น อ๋อนี่ไงทุกคน
First class asshole. That should convince Mendez that Jerry was a cop.
ก็คือ เปลี่ยนชื่อทุก อย่างนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับแทรกซึมเข้าไปใน
What if it doesn't? Run. But don't come running after me.
กรม ตำรวจแทนไอ้ไบ รอันฟอบมันเอง
My ass will be up in a tree in Haiti.
ครับนี่โอเค เดี๋ยวฉันขอไปทำก่อนนะแล้วเจอกัน และในภารกิจต่อไปเดินทางมาหาอาบโดเมนเดสครับนี่คฤหาสน์ในตำนานครับ จังหวะนี้ <laughs> พอเรามาถึงแล้วครับ
So,
นี่มันก็จะพูดถึงเรื่องธุรกิจ
now we're together. And yet, business is hard.
ครับ แล้วก็การปลูกต้นดอก
This industry is full of criminals.
ต้นหญ้าอะไรก็ไม่รู้ครับก็คือการปลูก
Oh, yeah?
ต้นไม้ก็เหมือนการทำธุรกิจนะไอ้หนุ่ม เอ้ยแต่เข้าเรื่องกันดีกว่านะ
Money can be so corrupting.
เพราะที่ตอนนี้นะ
I find it very distasteful.
ดูเหมือนว่าพวก biker นะ บางคน ที่ไว้พอร์ต
Well, you know,
นะมันยังไม่
that's the deal with the drugs trade.
จ่ายหนี้พวกเรา
It tracks the wrong sort.
เลยนะ อยากจะให้แกนะไป
Quite.
กำจัดพวกมัน
Are you trustworthy, friend?
หน่อยอืมฉันไว้ใจแกได้ไหมเพื่อน
I don't know. After what I've been through recently,
เออ ก็ที่ผ่านมา ผมก็พยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่นะครับ
I'd say probably not.
Great!
นี่ใช่
Honesty is a very attractive quality.
ความซื่อสัตย์ เป็นคุณสมบัติที่น่าทึ่ง
I'm promoting you, Vic.
อืม และฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้แกนะเวก
Ah, thanks. What do you need me to do?
แล้วคุณต้องการอะไร อีกไหม
Head to Vice Point. The people there have been ripping me off for years.
ฉันอยากจะให้แกน่ะมุ่ง หน้าไปหาไอ้พวก biker นะอืมแล้วก็ไปจัดการ
Remove them and set up shop. We need a place we can distribute product from.
พวกมันแล้ว ก็ ทำลายทรัพย์สิน
Look, I ain't interested in that side of the business.
ของพวกมันให้หมดซะ นี่คุณไม่สนใจ
Unfortunately,
ธุรกิจของพวกมันเหรอ
you don't have a choice.
ฉันก็ไม่มีทางเลือกน่ะ ไปซะเวก
Now, Vic,
ไปเถอะ
please,
เดี๋ยวภารกิจมึงไม่เสร็จ
go.
<laughs> อะไรวะ <laughs> ถ้าเราอ่านตรงตัวนี่มันคุยกันแบบโคตรผู้ใหญ่เลยเนาะอืมจะปล่อยมุกก็ไม่ได้นะครับ เกมนี้ค่อนข้างตึงนะครับ มุกฮาไม่ค่อยมี อ่ะ ทีนี้เราก็ไปจัดการพวกแก๊ง biker ไม่จ่ายตังค์นะครับ นี่แล้วก็ต้องมาทำลายธุรกิจของมันด้วยนั่นเองครับ นี่จัดการให้หมดครับ โอ้โห มาโคตรเยอะ พอเราจัดการ wave แรกได้ครับ บอกเลยว่า wave สองนี่โอ้โหมากันแบบเออทั้งจะหมู่บ้านเลยทีเดียวเชียวครับโอ้โหมึง กูจะสู้พวกมึงได้ไงวะเนี่ยโอ้ยนั่นวิ่งหนีไปแล้ว รอดตายคนหนึ่งอืม ทีนี้ครับเราก็ ขับรถตามไปนะครับ รถมันโคตรเท่เลยทีเดียวเชียวครับ แล้วเราก็ จัดการให้หมดครับ ไม่มีอะไรเยอะเกมเนี้ยโอ้โห โหดจัดเลยว่ะเวกนี่จัดการให้หมดครับภารกิจก็จะเสร็จสิ้นนั่นเองครับ ไปลุยกันต่อครับ กลับมาหาพี่น้องตระกูลเมนเดสอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คฤหาสน์สุดหรูครับ เราจะได้เจอกับเดียโก้ครับที่กำลังอ่านหนังสืออยู่นะครับ นี่ส่วนไอ้เสื้อขาวชื่ออัลเบโดนะชื่อกับนามสกุลมันคล้ายๆกันนะครับ ขอโทษนะครับ
Mister Mendez.
อ้าวมันไม่สนใจเราอ่ะ คุณเมนเดสครับ เฮ้ยอัลบาโด เอาไอ้โล้นนี่ไปไกลๆหน่อยสิกูอ่านวันพีซอยู่ เฮ้ยดีใจนะ
Nice talking to you too, pal.
ที่ได้เจอคุณนะเพื่อน คุยกับกูหน่อยซิกูเหงานะเนี่ยกูพระเอกของเรื่องนะเว้ย <laughs> เออเออใจเย็น
My brother,
เออพี่น้องของฉันนี่ช่างมันเถอะมันไม่ชอบคุยกับใครนะ
what a conversationalist. Only today we were discussing philosophy.
อืมมันกำลังอ่านหนังสือวันพีซ
He is a great fan of Plato, but I have always been more
อยู่จะไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันตืบมึง มันเป็นแฟนตัวยง
Aristotelian.
ของหนังสือ
I think perhaps that is why he is so happy and I am so weighed down by worry.
เล่มนี้เลยเหรอนะ แต่ตอนนี้น่ะดู เหมือนว่าเขาจะมีความสุขอยู่ นายไม่ต้องกังวลหรอก งั้นเหรอครับ โลกใบนี้เต็มไปด้วยความทุกข์
Shit. The world is full of suffering, then you die.
แล้ว ยังไงต่อเฮ้
See?
ใจเย็นความ
I knew we were of one mind, you and I,
คิดของนายนี่มัน สุดยอดจุงเบยนะเนี่ย
which is why I know you will feel this slight as much as me.
นั่น คือ สิ่งเล็กน้อยที่ เกิดขึ้น ที่เหมือนกับฉันใช่
Here we go.
แล้วไงต่อ
Some crooks have shown their contempt for us by using our home as an entryway for drugs into this fine nation.
อาชญากร บางคน นะ อาจจะแสดงออก มา และตอนนี้ เรามีเพื่อน บ้านที่กำลังค้าแป้งอยู่ในประเทศนี้
Like you.
คุณล้อเล่นใช่ไหม
Exactly!
ใช่
Plagiarism!
ล้อเล่นนะ สิ
It is an insult!
แต่มันเป็นเรื่องจริง อย่าดูหมิ่น สิ่งนี้นะ
I hope you're wise enough to see that if you let a man insult you,
ฉันมองว่า นายคงเป็นคนฉลาดนะ แล้วก็ไม่ปล่อย
before long he will try to kill you.
ให้ไอ้พวกที่กำลังดูหมิ่นพวกเราทำแบบนั้นอยู่
You must kill these degenerates.
พวกมันกำลัง
You'll find them near Ocean Beach.
ขายแป้งอยู่ในโอเชียนบีช ไปเก็บมันซะ เอาซะงั้นเจียวง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ <laughs> อ่ะเราก็ต้องมาเก็บพวกที่ขายแป้งอยู่ที่โอเชียนบีชครับ เหตุผลไม่ได้ อ่ากำจัดมันเพื่อให้โลกนี้ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากมันเป็นผู้ค้าผู้แข่งของพวกนี้แหละนะ อืม ก็คือมันมาเปิดธุรกิจ อีกนั่นเองครับ แล้วก็ยอมไม่ได้นะครับ มาคู่แข่งกันอะไรเงี้ย อืม นี่ครับ เดินทางมาที่ตรงนี้ครับ เฮ้ย โนมีอะไรเห
This is a private party, pal.
รอ เรากำลังปาร์ตี้อยู่นะปาร์ตี้อะไรวะกูจะฆ่ามึงเอ้า
Yeah? Well, this is a public execution. Holy shit! Get 'em, girls!
งานเข้าแล้วสาวๆจัดการมัน เอ้าดูเหมือนว่าพวกสาวๆพวกนี้ครับ เป็นพวกอาร์มี่นะ motherfucker <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย และประเด็นก็คือบอดี้การ์ดสาวพวกนี้ครับโหดจัดเลยนะครับทุกคนนะภารกิจนี้ผมบอกเลยว่าผมเล่นตั้งหลายรอบกว่าจะผ่านนะเพราะว่ามันโคตรยากนะทุกคนนะ ไอ้พวกสาวๆนี่มาตลอดเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าถ้าไม่เปิดสูตรนี่ไม่น่ารอดครับนี่เลยและทีนี้ครับมันก็จะขับรถหนีนะแล้วก็ต้องขับรถตามมันไปนะครับนี่จัดการมันนะอืม แต่พวกสาวๆพวกนี้ครับเขาบอกว่าเป็นพวกโสเภณีนะครับเอาซะงั้นเชียวนะแล้วเราก็ตามไปกำจัดพ่อค้าค้ายานะครับไอ้หมอนี่โคตรน่าสงสารเลยนะครับไม่มีแม้แต่ชื่อนะครับทุกคนนะเออในพ่อค้าคนนี้นะครับแหมโคตรจะตัวประกอบกันเลยทีเดียวเชียว และในภารกิจต่อไปครับเราก็เดินทางมาหาพวกเมนเดสกันต่อนะครับนี่วิกเตอร์นี่ร้อนตังตลอดเลยนะครับว่าจะมาหางานทำนะแต่ถ้าว่าเหมือนจะมีเรื่องด่วน ครับนี่โอ้พระเจ้า
Oh, thank God you're here.
ช่วยแกอยู่นี่ แล้วเกิดอะไรขึ้นกันเหรอ
What's going on? I've got some bad news, friend.
งานเข้าแล้วข่าวร้ายนะเพื่อนเอ้ย
You're in terrible trouble. What?
แป้งทั้งหมด
Diego is beside himself with worry.
ตกอยู่ในมือของตำรวจ
Wait a minute, hold on. What are you talking about?
แล้วฮะ
The police got some of our merchandise,
คุณว่าไงนะอืมก็ คือตอนนี้นะ
but it's you we're worried about.
แย่จริงๆเลย
Why?
พี่ชายของฉันน่ะไอเดียโก้น่ะ
You see, we're utilitarians.
มันไปบอกตำรวจนะสิว่าแป้งทั้งหมด
The greatest good for the greatest number.
น่ะ มันเป็นของ
And there are two of us, but only one of you.
พวก แก ไม่ใช่ของพวกเราก็ดีไปนะอืมแต่ดูเหมือนว่า
So Diego suggested we explain to the police that the cocaine was yours.
เดียโก้ จะมีเอกสารยืนยันด้วยนะว่าพวกแกเป็นคน
Oh, <laughs> oh, wow. Oh, yeah, that's very thoughtful of you.
ครอบครองไอ้พวกยาพวก
And unfortunately, I have this paperwork showing your involvement in the project.
นั้นนะอืมแต่ก็ โชคดีนะ เอกสารพวกนั้นน่ะยังไม่ถึงมือตำรวจ นะอืมฉันก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะก็
Unless we could resolve this little distraction.
ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีโอ้ยพวกคุณนี่มัน
And how do you suggest we do that?
เฮงซวยสุดๆเลย
You steal the cocaine back for us.
ทีเดียวเชียว
It's been impounded.
เฮ้ แกต้อง
You must steal it before they take it back to the police station.
ไปยึด ของพวก นั้นกลับมานะอืม ก่อนที่มันจะไปถึงที่สถานีตำรวจนะ
Thank you, Vic. I do so enjoy our conversations.
ฉันต้องขอบคุณ นายก่อนเลยนะ
I find you very inspiring.
ที่เป็นแรงบันดาลใจที่มาคุยกับฉัน
Thanks.
อืมอะไรของมึงวะ <laughs> เอาอีก
Here we go again.
แล้วเหรือวะขอให้สนุกเอาซะงั้นเชียวและนี้ครับเราก็ต้อง
Have fun. There are some cargo containers at the police impound.
มาทำงานที่เราไม่ได้ทำนะครับอืมก็คือตอน นี้นะ
Our coke is hidden inside them,
ตู้สินค้าที่ซ่อน แป้งอยู่
all mixed up amongst the other cargo.
ครับพวกตำรวจกำลังจะเอาไปแล้วนะ
Don't worry.
เราก็ต้อง
I'll get them out of there.
รีบไปชิงตัด
Muy bien.
หน้าตำรวจนั่นเองครับนี่โอเคเดี๋ยวติดต่อไปนะอืม
I'll be in touch.
ไอ้พวกนั้นมันก็ จะไปขโมยเหมือนกับเรานะครับแต่เราจะมาขโมย ตรงภาคอากาศอะไรอย่างนี้เนาะพวกนั้นไปแบบพื้นดินนั่นเองครับนี่เราก็ต้องเอาตู้คอนเทนเนอร์ตัวนี้ครับก่อนที่ตำรวจจะมาเอาเนาะเอาไปเก็บไว้ที่โกดังของเรานะครับเฮ้ยแต่มันง่ายจังเลยวะแต่บอกเลยว่าไม่ง่ายนะ และต่อไปครับตู้คอนเทนเนอร์ครับตำรวจขับออกไปแล้วครับนี่เราก็ต้องขับตามครับแต่ถ้าว่าการขับเครื่องบินแล้วไปเอาแบบนี้ครับโอ้โห The Fast อีกแล้วครับท่านโอ้โหภารกิจเนี้ยมาก่อนการยิงครับนี่ชิงรถ ตู้คอนเทนเนอร์ครับมาจากรถที่กำลังขับอยู่ครับโคตรยากนะภารกิจเมื่อกี้ครับทุกคนนะแต่ถ้าว่างานเข้าครับ ไอ้คนเมื่อกี้น่ะ มันติดต่อมาอย่างไวครับว่าตอนนี้พวกเราโดนทำร้ายจากพวก biker มาช่วยหน่อยเออกูจะช่วยมึงยังไงวะภารกิจนี้บอกเลยว่าโอ้โห โคตรยากนะก็คือเราต้องขับตามรถของไอ้เมื่อกี้แหละนะลูกน้องของพวก เอ่อเมนเดสเนาะแล้วก็ต้องไปช่วยพวกมันครับแบบนี้ครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่านี่มันเทพเจ้าจริงๆครับมันก็ขอบคุณเรานะครับโอ้โหแกทำได้จริงๆไม่มีปัญหาเพื่อน แล้วแกต้องการให้ฉันเอาแกไปปล่อยที่ไหนเนี่ยโอ้ยไปปล่อยที่แถวสวนสาธารณะใกล้ตรงลานจอดรถนะเพื่อนไปทิ้งไว้ตรงนั้นเลยนี่เราก็จัดให้นะครับนี่บินมาครับแล้วก็ปล่อยมันนะครับโอ้ แกนี่มันสุดยอดจริงๆเลยเยี่ยมไปเลยเพื่อน